สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านนะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบเอ็ด แบบฝึกหัดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา ข้อที่หนึ่ง เขียนแผนภาพการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาและสุริยุปราคา โดยวาดตามตำแหน่งเส้นตรงของดวงอาทิตย์และโลกดวงจันทร์ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดเป็นแผนภาพออกมาเนาะ อย่างภาพนี้เลย ใครที่วาดภาพแบบนี้ก็ถูกต้องนะคะ ใครที่วาดผิดให้นักเรียนนำกลับไปแก้ไขใหม่ ข้อ ข้อที่สอง พิจารณาภาพแล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ อ่า จากภาพเป็นปรากฏการณ์อะไรเอ่ย เป็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อที่ สองจุดหนึ่ง คำถามก็คือคนที่อยู่บริเวณ A จะเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร คำตอบก็คือดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บังทั้งดวง เรียกว่าสุริยุปราคาเต็มดวง สองจุดสอง คนที่อยู่ในบริเวณ B จะเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร ตอบว่าดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บังบางส่วน ข้อที่ สองจุดสาม คนที่อยู่บริเวณ C จะเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร ตอบดวงอาทิตย์มีลักษณะเหมือนปกตินะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งเรื่องจันทรุปราคาและสุริยุปราคา อ่า จันทรุปราคาก็คือเกิดการเรียงตัวระหว่างดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์นะคะ สุริยุปราคาเกิดการเรียงตัวระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกนะคะ นักเรียนต้องไปจำมานะคะ สุริยุปราคาหรือสุริยคราสมักจะเกิดในวันแรมสิบห้าค่ำ เกิดในวันแรมสิบห้าค่ำนะคะ สุริยุปราคาเกิดจากดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านหน้าดวงอาทิตย์ไป แล้วไปบังแสงของดวงอาทิตย์ และขณะนั้นดวงจันทร์อาจจะมาอยู่ใกล้กับโลกนะคะทำให้เกิดเงาทอดมายังโลก ทำให้คนบนโลกบริเวณเงามืดหรือเงามัวน่ะ อ่า จะมองเห็นดวงอาทิตย์มืดลงในเวลากลางวัน จันทรุปราคาเกิดจากการเรียงตัวระหว่างดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์เรียกว่าจันทคราสหรือราหูอมจันทร์เกิดในคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำนะคะ เกิดในคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำ จันทรุปราคามักจะเกิดในเวลากลาง คืนนะคะ จันทร์กลางคืน สุกลางวันนะลูกนะ จันทรุปราคาเกิดจากดวงจันทร์ผ่านเข้าไปในเงาของโลก อ่า จะเห็นว่าดวงจันทร์อยู่ด้านหลังของโลกนะคะ อ่า ทบทวนแล้วทีนี้เรามาดูประเภทของสุริยุปราคาบ้างเนาะ สุริยุปราคาจะมีอยู่ด้วยกันสามประเภท ได้แก่สุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาวงแหวน สุริยุปราคาบางส่วน สุริยุปราคาเต็มดวงเกิดจากอะไร เกิดจากดวงดวงจันทร์นะคะเข้ามาอยู่ใกล้โลกมากๆทำให้ดวงจันทร์สามารถบังดวงอาทิตย์ได้สนิททำให้คนบนโลกบริเวณเงามืดจะเห็นเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงนะคะก็คือจะบังทั้งหมดเลย นักเรียนดูภาพด้านล่างตามนะคะอ่าต่อไปสุริยุปราคาวงแหวน สุริยุปราคาวงแหวนก็คือ อ่าดวงจันทร์นะคะจะอยู่ห่างจากโลกมากกว่าปกติทำให้เงามืดของดวงจันทร์ทอดลงไปไม่ถึงพื้นโลก คนบนโลกบริเวณเงามัวส่วนที่อยู่เงามืดจะมองเห็นดวงอาทิตย์มืดลงตรงกลางเหลือเฉพาะส่วนรอบนอกคล้ายๆวงแหวนเรียกว่าสุริยุปราคาวงแหวน หรือเกิดจากวงโคจรของดวงจันทร์เป็นรูปวงรีทำให้บางครั้งดวงจันทร์อยู่ไกลจากโลกทำให้ลักษณะปรากฏของดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ทำให้ดวงจันทร์ไม่สามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้ทั้งหมดจึงมองเห็นดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงแหวนสว่างดังภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นะคะต่อไปสุริยุปราคาบางส่วนนักเรียนจะเห็นว่าโลกของเรานะคะจะอยู่ในบริเวณเงามัวเป็นแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นคนบนโลกก็จะเห็นดวงอาทิตย์แค่เป็นเสี้ยวหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของดวงอาทิตย์จึงเรียกว่าสุริยุปราคาบางส่วนนั่นเองค่ะ สุริยุปราคาในประวัติศาสตร์ของไทยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่พระนารายณ์มหาราชทรงเข้าร่วมการสังเกตการสุริยุปราคาแบบบางส่วนณพระที่นั่งเย็นเมืองลพบุรีนะคะอ่าอีกอันนึงเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงทรงพยากรณ์ล่วงหน้าถึงสองปีและปรากฏการเกิดขึ้นตรงตามที่ทรงคำนวณไว้ทุกประการสถานที่ณตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้เทิดทูนพระเกียรติยศแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและได้กำหนดวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติของพระองค์ ต่อไปเป็นประเภทของจันทรุปราคานะคะ จันทรุปราคาเกิดจากการเรียงตัวกันของดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ โดยแบ่งออกเป็นสามประเภทเช่นเดียวกัน ได้แก่จันทรุปราคาเต็มดวง จันทรุปราคาบางส่วน และจันทรุปราคาเงามัว จันทรุปราคาเต็มดวง เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์ทั้งดวงเข้าไปอยู่ในเงามืดของโลกนะคะ ก็จะเห็นภาพเป็น ดวงจันทร์ที่มีลักษณะเป็นสีแดงๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระจันทร์สีเลือด จันทรุปราคาบางส่วนเกิดขึ้นเมื่อบางส่วนของดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในเงามืดนะคะ ดูภาพตามนะคะ มีแค่ครึ่งเสี้ยวเนาะ แต่รูปแรกจะเข้าไปอยู่ในเต็มเลยของเงามืดนะคะ จึงเรียกว่าจันทรุปราคาบางส่วน จันทรุปราคาเงามัวเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงามัวเพียงอย่างเดียวนะคะ จากภาพก็คือรูปของดวงจันทร์อยู่บริเวณเงามัวนะคะ นักเรียนจะสงสัยว่าทำไมจึงไม่สามารถมองเห็นสุริยุปราคาและจันทรุปราคาได้ตลอดเวลา หรือว่าทุกเดือน เนื่องจาก ระนาบของวงโคจร ดวงจันทร์ทำมุมเอียงกับระนาบวงโคจรของโลกประมาณ ห้า องศานะคะ ทำให้ไม่สามารถเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ทุกเดือนนะคะ ครูมีใบงานให้นักเรียนทำสองใบนะคะ ก็คือเป็นใบงานของวันนี้และใบงานของวันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวครูจะส่งให้กับนักเรียนเข้าไปในลิงก์อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ สองใบงานนี้นะลูกนะ หากนักเรียนมีคำถามหรือสงสัยให้ถามเข้ามาในแชทคุณครูได้นะคะ เป็นงานวันพุธและวันพฤหัสนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ